ฉลองพัดยศ พระอาจารย์ครับ อาจารย์ละครับ วัดหนองจันทิ ตลาดแร้งชัยภูมิครับ รถเจ้าหน้าที่ตำรวจอำนวยความสะดวกครับ เข้าได้บ่ล่ะ <laughs>